สวัสดีค่ะน้องสา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องสา
สวัสดีค่ะน้องสาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องสาวค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันกับน้องสาคือเก่าเนาะค่ะเนาะน้องสานี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่างวดว่างหันก็เว้นไปเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาติดตาม บัดนี้ได้ยินว่าน้องสาเพิ่นฝันค่ะเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้น้องเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นจังไดน้องสารอบนี้ฝันว่าจังได
ฝันว่าผีสี่โตมาแต่ทางทิศตะเวนตก มาฮอดมาหยุดอยู่หน้าเรือน พอมาหยุดอยู่หน้าเรือนแล้วก็บ่ปากบ่เว้าหยังนะแบบว่าขี่รถแต๊กๆสมัยแต่กี้แบบเก่าเก่าคักผีน่ะ มาจอดบาดนี้ มันมีผีตัวหนึ่ง เต้นออกมาจากรถเต้นออกมาจากรถน่ะมาสิงยาย สิงแม่ยาย ในความฝัน สิว่าผีก็คือทรงเป็นปอบ พอสิงยายแล้วก็แม่นตาใส่ผู้นั้นแม่นตาใส่ผู้นี้ แม่นแม่นแบบเป็นตาย้านจั่งซี้นะแบบบ่คือคนเฒ่าแนวยายก็อายุ74แล้วเนาะ บ่แบบแข็งแรงปึงปังแม่นแบบเหลือกตาใส่ผู้นั้นเหลือกตาใส่ผู้นั้นเป็นตาย้านจั่งซี้นะบาดนี้
อืม
กัน มีผีอีก สองตัว ย่างไปทาง ทิศเหนือ ผีสี่ตัวที่มันหยุดอยู่หน้าเรือนนั่นก็ไปทางทิศใต้โอ้ไปทาง ทิศใต้ ความฝันก็มีส่ำนี้ล่ะ ในความฝันก็เลยว่าคันแม่นสิตีเป็นเลขก็เลยสิเอาแบบว่า ผีคนตายนี่ก็ศูนย์เนาะ
ค่ะ
ศูนย์มานี่เต้นออกมามาสิงยายคือว่า สิงยาย ยายก็74แล้วก็สิเอา074กับ01 01
01
019เพราะว่าผู้เฒ่าก็เก้า
อืม019
จ้ะ
ผี
กับ
ผีจักโตน้องสา
ผีนั่นตอนแรกมาสี่สี่นี่เห็นมาเลยแบบว่าเป็นคนขี่รถมาเลยจั่งซี้นะมาจอดนั่นหากในความฝันนั่นก็คือผีอะล่ะ
อืม ค่ะ
ผีคักๆเลยบาดนี้ พอมาจอดอยู่หน้าเรือน คือจั่งมาจอดส่งกันจั่งซี้นะ
อืม
จอดลงรถแล้วก็เต้นใส่ยายเลยผีตัวนั้นนั่น เต้นใส่ยายแม่นตา เหลื่อมแบบเป็นตาย้านคักเบิ่งจั่งหนึ่งคือปอบคือจั่งแบบว่ามาลงมาแล้วสิมากินตับกินไตคือสิมากินหาแนวอยู่แนวกินจั่งซี้นะ
ผีนี่มันเป็นรูปร่างแบบหน้าเละหน้าเปื่อยบ่
บ่
หรือเป็นรูปร่างแบบ
หน้า
ที่ผมยาว
ตาซื่อแบบตาขวางๆไปเลย
อ๋อแบบตา แบบเสื่องใส่ผู้นั้นเสื่องใส่ผู้นี้
แม่นบ่ได้เว้าได้ปากหยังเลย จอดรถลงแล้วกระโดดใส่เลย โดดใส่จากยาย ยายเลาก็ป่วยช่วงหว่างหนึ่งหั้น
อืม
เลาป่วยแบบก็จนนอนโซเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เลาก็หายแล้ว เลาก็แข็งแรงแล้ว
ค่ะ
อันผีนี่เพิ่นแต่งตัวลักษณะแบบใดผีนี่ใส่เสื้อผ้า
ใส่เสื้อผ้าคนแบบว่า ใส่เสื้อผ้าเราธรรมดา แต่อีกตัวหนึ่งนั้น แบบว่าไวแรงเต้นไวเลยล่ะ แบบคือจั่งเห็นแบบวึบไปเลยจั่งซี้นะ
อ๋อแบบหายแวบ
เข้าไปในยายเลย
เข้าไปในยายเลย
ๆหายแวบ
ยายก็ตาเหลือกขึ้นทันที
ตาเหลือกขึ้นแนมผู้นั้นผู้นี้แบบตาขวางไปเลยจั่งซี้นะ
โอ้ค่ะ
อ๋อ
แบบ สิฆ่าสิแกล้งเลยจั่งซี้นะ
อืม
เพิ่นก็มาสิงอยู่นี่สิงอยู่บ้านเลย
แม่นค่ะ สิงอยู่บ้านเลย
บ้านเลขที่เท่าใดน้องสา
บ้านเลขที่177
177เนาะ
อยู่หน้าบ้านเลย เพราะว่ายายเพิ่นก็เฮ็ดสวนอยู่หน้าบ้านนะ เพิ่นก็เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอยู่นั่นล่ะ พอมาจอดอยู่หน้าบ้านได้ก็โดดใส่เลยจั่งซี้นะ
ผีนี่ขี่รถมาเลย
ค่ะ
แม่นค่ะ ขี่รถแต๊กแต๊กขี่รถโบราณเลย ขี่รถแต๊กแต๊กสมัยโบราณเก่าเก่าร้างร้างขี่มาแล้วเห็นยืนบ่มีผู้ขับเดะ หากรถน่ะมันไหลมาไหลมา ผีสี่ตัวยืนอยู่
อืม
ยืนอยู่แล้วบัดนี้ ที่เต้นออกมาบ่เกี่ยวกับผีสี่ตัวนั่นเดะ เต้นออกจากหลังรถมาเลย
โอ้ แสดงว่าผีทั้งเบิดนี่เป็นห้าตัวติซั้น
เป็นห้า
แม่น ตอนเห็นตอนแรก อั่น บัดนี้สิว่าผีห้า
ผีห้าตัว
ผีห้าก็บ่แม่น บัดนี้ย่างมาแต่ทิศตะวันตกอีกสอง ทิศตะวันตกสอง มาจอดอยู่หน้าบ้านก็มาแนมเบิ่ง แนมเบิ่งว่าผีสี่ตัวนั่นเอาผีอีกตัวหนึ่งมาปล่อยลงเนาะ
โอ
เอาผีตัว้หนึ่งมาปล่อยลง บัดนี้ก็มาเห็นแล้วก็สิแม่นผีผัวเมียนะ
ค่ะ
อืม
ย่างไปทาง อีกทางหนึ่งนะ เพราะว่า อั่น หน้าบ้านมันก็สิเป็นแบบว่าเป็น
ไว้จะสร้าง
ติดทาง แม่น อวยใส่ทางพอดี
ค่ะ
ก็แบบว่าย่างแยกย้าย ผีออกมาจากทิศเดียวหากไปสองทิศนะ
ค่ะ
อืม
เว้าง่ายๆในความฝันน้องสานี่เห็นผีนี่ อยู่รถไถแต๊กๆแม่นบ่
แม่น
ห้าตัว
ตอ
สี่ที่แรกแม่นบ่
แม่นแม่นค่ะ
ที่แรกสี่
ที่แรกเห็นสี่ ที่แรกเห็นสี่ เห็นสี่แล้วก็
แต่ว่าเต้นลงจากท้ายรถมาเข้ายายนั่น
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
แม่น ก็อยู่เทิงรถก็ยังสี่คือเก่า
โอ
หากเต้นอ้อกมาจากเทิงรถนั่นล่ะ
เว้าง่ายๆลี้อยู่เนาะอีก
แม่น
แม่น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 ผี
ตัวหนึ่งเนาะลี้อยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นน่าสิลี้อยู่
ผีสี่โตวมาบ่หูจักว่าผีตัวหนึ่งอยู่ข้างรถ
อืม
ค่ะ
น่าสิลี้อยู่คือว่า
โดดออก โดดออกมาหายาย แม่นบ่น้องสะ
ยายน่ะก็ยายนอนป่วยอยู่บ่ตอนนั้น
แม่นค่ะ เพิ่นตอนนั้นนั่น ตอนเพิ่นนั่นป่วย เรื่องจริงนั่นคือเพิ่นป่วย
อ
แต่ว่าในคืวามฝันนั้นเพิ่นก็ออดๆแอดๆแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนะผู้เฒ่าอยู่ซื่อจั่งซี้นะ
ม อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็มาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนธรรมดา บาดนี้ เต้นเต้นใส่เพิ่นเพิ่นก็ขึงขังแบบ
มีเหือมีแฮงขึ้นมาทันที
มีแม่นมีเหือมีแรงคือบ่แม่นคนป่วยจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้ไปเฮ็ดหยังไผแล้วก็บ่ได้เว้าหยัง
อืม
แม่นค่ะ ก็รู้เมื่อตื่นก่อน
เพียงแต่ว่าแสดงอาการแบบว่าตาเหลือกตาส้นตาไส้ใส่ผู้นั้นไส้ใส่ผู้นี้
แม่นจนว่าปอบ จนว่าปอบบ่มาเข้า
อาการนี่เหมือนปอบเข้าเลย
แม่นค่ะ อาการคือปอบเข้าเลย
ซี้ผู้นั้นผู้นี้บ่หรือตาแม่นไส้
ตาแม่นสิเบิ่งไผแม่นเอา
โอ้
อั่นเสี่ยงเอาจั่งซี้นะ
จนแบบว่าผิดสังเกตเลย
แม่น
ผีสองคนผัวเมียก็ย่างมาจากทิศหนึ่งอีก
จ้า
แต่ว่าบ่ได้ว่าเฮ็ดหยังก็บ่ได้เว้าหยัง
บ่ บ่ได้เว้าหยังเห็นเห็นแล้วก็ย่างไปแต่เพิ่นจั่งซี้นะ
ย่างหนี โอ้
รวมกันแล้วมีผีอยู่เจ็ดโต
แม่นแม่นค่ะ
ทั้งเบิดเจ็ดตัว
แม่น
ฮ้วยบ่แน่
อาจจะเป็น 70บ่
คืออยู่น้องสา70 ก็เป็นไปได้เนาะ
7 70 70ก็บ่ได้ออกดนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ตรงกันกับเลขที่น้องสาให้มาเนาะ074ถ้าหมุนเลนตัดเลนก็ 70ก็พอดีล่ะค่ะท่านผู้ชม
แม่นค่ะกับแม่น ซื้อขึ้นซื้อลงอันงวดว่างหั้นก็ เข้าเกือบเข้าบนล่างเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าบนล่าง พลาดแต้มหนึ่ง
ก็เอาไปตัดเลนหมุนเลนเอาเนาะค่ะเนาะ
แม่นซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้เพราะว่า เลขก็สิขึ้นแน่ลงแน่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เรื่องราวความฝันของน้องสามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มีหลานหลานน้อย
ค่ะขอบคุณน้องสาที่มาให้แนวทางความฝันตัวเลขกับท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะน้องสา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของน้องซ่าเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็074 019 07อายุยายเพิ่นก็74ปีเนาะค่ะบ้านเลขที่เพิ่นก็177ค่ะ16เมษายน2567ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ โศกๆมันๆลำลำรวยๆเฮงปังๆ ไปกับความฝันของน้องซ่าเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ